สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีการ ตัดต่อภาพพื้นหลังด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับผม สำหรับท่านที่ พอจะเป็นแล้วหรือไม่เป็นก็สามารถทำได้นะไม่ยากนะครับ ก็ขั้นแรกต้องมีโปรแกรม Illustrator ก่อนนะฮะ กด Create New นะฮะ หลังจากเข้าโปรแกรม มาแล้วนะครับผม Create New แล้วก็เลือกขนาดภาพที่ต้องการนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบที่เป็น แบบที่สำเร็จรูปมาให้แล้วนะ หรือว่าจะตั้งค่าเองก็ได้นะฮะ ของผมก็เนี่ยตั้งค่า 600 pt คูณ 600 pt นะครับ เอาไว้ลงขายของใน ออนไลน์นะฮะ เหมือน1ต่อ1นะฮะ นี่นะ แล้วก็เลือก ลากรูปภาพที่เราต้องการจะตัดต่อ อันนี้คือรูปภาพที่ผม <laughs> จะทำการ ขายในออนไลน์นะครับ ผมก็เลยเอามาทดลองเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะ ภาพมันก็จะใหญ่กว่า กรอบที่ผมตั้งค่าไว้นะฮะ ให้กดชิป ใน คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนนะฮะ เลื่อนให้มัน เข้ามา เท่ากับ ขนาด กระดาษหน้ากระดาษที่เราตั้งค่าไว้นะครับ จริงๆก็ค่อยเลื่อนก็ได้นะ แต่ว่าเลื่อนไปเลยก็ได้นะ แล้วก็วางสมดุล นิดๆหน่อยๆนะ ตามต้องการนะครับ ผมก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวากดที่ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานะ ขึ้นลงซ้ายขวาที่แป้นคีย์บอร์ดนะ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> กดผิดนะครับผม วิธีการใช้ก็ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Pen Tool นะครับผม อันนี้นะครับ Pen Tool นะฮะ หรือกดคีย์ลัดก็ได้นะครับ กดคีย์ลัดตัว P นะครับ บนแป้นคีย์บอร์ด มันก็จะเปลี่ยน เครื่องมือให้เลยนะครับผม นี่นะครับ ส่วนการซูมเข้าซูมออกเนี่ย กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดลบหรือบวก นะครับ ตรงลบตรงบวกเนี่ย มันอยู่ตรงที่ขอไข่กับชอช้างนะครับ เลข8เลข9นะ ตรงนั้นนะฮะ ไม่ยากนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนสีก่อนนะฮะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย มันจะเป็นสีขาวนะฮะ เวลาเรา เนี่ยนะ เวลาเราเลือกเสร็จแล้วนะ มันจะมองไม่เห็นภาพที่เราอยากได้นะฮะ มันจะบังหมดเลยนะฮะ เราต้องเปลี่ยนก่อนนะครับผม เนี่ยนะ เปลี่ยนให้มันมีสีแดงขีดค่าทับไว้นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีเป็นร่องโปร่งใสนะ เห็น วัตถุที่เราต้องการนะครับผม ก็เหลือใครจะเปลี่ยนเส้นสักหน่อยก็ได้ เปลี่ยนสีเส้นเนี่ย เรียกว่าเปลี่ยนสีเส้นนะฮะ จากสีดำนะ จะเป็นสีอะไรที่ต้องการก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นสีเขียวนะ ผมชอบสีเขียวนะฮะ ก็เลือกเป็นสีเขียวไป ให้มันลื่นสายตาหน่อยแล้วก็ไม่ทึบเกินไปนะครับ แล้วก็ให้ พื้นหลังสีขาวตัดแดงนะฮะ เส้นแดงเนี่ยอยู่บนเหนือกรอบสี่เหลี่ยม สีเขียวนะฮะ แล้วก็เรามาเริ่มที่ตัดภาพเลยนะฮะ นี่นะครับ เริ่มจากจุด มุมๆหน่อยนะฮะ ส่วนตรงทางโค้งอย่างเงี้ย ให้คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะฮะ นี่นะฮะ เลื่อนให้มันเป็นทางโค้งนะครับ ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ย เส้นต่อไปมันก็ยังจะโค้งอยู่นะฮะ ให้เรากลับมากดตรงจุดเริ่มต้นล่าสุดนะฮะ กดซ้ำปุ๊บ มันก็จะเริ่มตรงจุดเดิมนะฮะ แล้วเราก็ ไปต่อนะ ไปต่อ โค้งต่อตามไปอย่างนี้นะฮะ คลิกซ้ายค้างไว้นะ มันก็จะทำการโค้ง ของเส้นให้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ถ้ามองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เงี้ย พอไปแล้วแล้วมันแบบ ไม่ใช่อ่ะ กด Ctrl Z นะครับ มันจะย้อนนะครับ มันจะย้อนไปจุดล่าสุดของเรานะฮะ ถ้า ทำแล้วรู้สึกว่า ลากเส้นแล้วมันไม่ถูกใจเราหรือว่าลากเส้นผิดนะฮะ กด Ctrl Z ไปเลยนะครับผม แล้วมันก็จะย้อนงานของเราไปที่ก่อนหน้า1 สเต็ปนะครับผม ก็เดี๋ยว ก็ไปไวๆเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยว ค่อยมาสเต็ปต่อไปนะฮะ พอมาถึงตรงนี้แล้ว ใกล้จะจบแล้วนะฮะ จะจบก็ทำการจิ้มที่ จุดล่าสุดนะฮะ สีขาวเนี่ยนะฮะ พอจิ้มไปมันจะเป็นสีขาวกระเด้งขึ้นมานะ กดไปเลยนะครับ มันก็จะรวมเส้นเป็น กรอบเดียวกันเลยนะครับผม แล้วเราก็กลับมาที่เครื่องมือ selection tool นะฮะ หรือกดตัว V ในแป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับผม แล้วทำการ คลิกซ้ายของเมาส์นะฮะ แล้วลากรวมมาเลยครับ ลากรวมไปทั้งหมดทั้งรูปเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แป๊บนึงกดผิดแป๊บนึง <laughs> กดย้อนนะ กด Ctrl Z นะ ถ้าทำอะไรผิดพลาดไปนะ กด Ctrl Z ย้อนไปนะครับผม แล้วเราจะทำอะไรอื่นอื่นอีกก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้มาที่ ภาพนะฮะแล้วคลิกขวานะครับคลิกขวาที่ภาพนะครับ และเลือก make clipping mask นะฮะ หรือ make clipping mask นะต้องเป็น mask นะฮะแล้วก็กด delete นะฮะ ไม่ใช่ <laughs> ก็ make clipping mask ก็จบเลยนะแหมพูดผิดพูดผิดพูดผิด มันก็จะได้ วัตถุที่เราตัดไปแล้วนะฮะแล้ว background ก็หายไปหมดแล้วนะครับผม นี่นะฮะ หรือท่านที่ ต้องการจะ เอา background ออกคือเป็นพื้นหลังโปร่งใส เป็นพื้นหลังโปร่งใสนะครับ กดที่ไฟล์นะฮะ export แล้วก็ export as นะฮะ แล้วก็ไปลงในโฟลเดอร์หรือ พื้นที่ที่เราต้องการวางนะครับผมไปวางในโฟลเดอร์ที่นำรูปออกมานะครับ แล้วก็เลือก save as type เป็นนามสกุล png นะครับผม แล้วก็ติ๊กถูกที่ use artboard นะครับผม ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ use artboard แล้วก็ export ไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกนี่ครับมันมีให้เลือกนะฮะ สเกลทั้งหมดเหมือนเดิมนะผมไม่ได้เปลี่ยนนะ preview นะฮะมันให้เลือกว่า transparent นะฮะเป็นโปร่งใสนะหรือว่าเป็นหลังดำหลังขาวนะเราก็เลือกเป็น transparent นะฮะ กดโอเคไปเลยนะครับผม มันก็ เป็นไฟล์ PNG ขึ้นมาใหม่ 1 ไฟล์นะ อันนี้ไฟล์นี้นะครับผม ที่ตั้งเซฟไว้แล้วก็ เอาไป ใส่ใน รูปภาพอื่นได้นะฮะไปแต่งรูปภาพอื่นได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างให้นะฮะสมมุติผมเอา รูปไหนดีเดี๋ยว ขอดูรูปภาพนิดนึงนะครับ เป็นการยกตัวอย่างนะฮะ ภาพก็มีแต่ภาพขายของนั่นแหละ <laughs> ไม่มีภาพเล่นๆเลยนะ แหมเอาไงดีเดี๋ยวขอดูในนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองเอา warranty นะฮะ เป็นไฟล์ การันตีของสินค้าซื้อขาย1 ปีนะของผมนะ <laughs> นี่จะทำออกมานะฮะแล้วเราก็ไปลากไฟล์ที่เรา เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ในไฟล์ PNG ลากเข้ามาเลยนะนี่นะครับพอเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับพื้นหลังมันก็จะไม่มีนะฮะมันก็สามารถวางทับตรงนู้นตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับหรือว่าเราจะ อยากไปวางข้างหลัง ภาพต้นฉบับเราก็เลือกนี่ครับเลื่อนลงมานะนี่นะไปอยู่ข้างหลังแล้วนะครับผม เลื่อนตรงชื่อ layer นะครับ ขวามือของเราเนี่ยครับ หรือซ้ายมือของจอนะฮะ เลื่อนให้มันอยู่ตรงข้างล่าง layer ตัวหลักนะฮะ มันก็จะอยู่ข้างหลังนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ ปรับขนาดปรับซ้ายขวาหมุนไปหมุนมาตามต้องการเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ยากนะ ไม่ยาก หวังว่าจะไม่ยากนะ ก็ลองทำดูช้าๆนะครับ ศึกษาไปดูช้าๆทำตามขั้นตอนช้าๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ stop และหยุดแล้วก็ลองฝึกฝีมือลองฝึกมือ ก่อนนะฮะ ว่า มันถนัดมือไหมนะฮะ ก็มันจะมีคีย์ลัดนิดเล็กน้อยๆนะ ที่เราต้องใช้นะครับ อย่าง control บวกลบนะฮะ หรือกด Space Bar นี่ Space Bar ก็เป็นการเลื่อนรูปภาพไปซ้ายขวานะฮะ กด Space Bar ค้างไว้นะฮะ ลืมบอกไปนะครับ หรือว่าย้อนหลังก็ Ctrl Z นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองไปทำตามดูนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ รอบหน้าจะมีอะไรมาแนะนำมาสอนอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ